สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้มีดังนี้ค่ะ คำถามชวนคิด นักเรียนคิดว่าประวัติศาสตร์ หรือวัฒนธรรมของท้องถิ่น มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของผู้คนในปัจจุบันหรือไม่ สถานที่สำคัญหรือประเพณีในท้องถิ่นของนักเรียนมีอะไรบ้างที่อยากจะแนะนำให้คนอื่นได้รู้จัก ถ้านักเรียนสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆในท้องถิ่นเพื่อให้ดีขึ้น นักเรียนจะเลือกเปลี่ยนอะไร และการเปลี่ยนแปลงนั้นจะมีผลอย่างไรต่อชุมชนของเรา นักเรียนภูมิใจอะไรในท้องถิ่นมากที่สุด เพื่อให้ตอบคำถามเหล่านี้ได้นะคะ เราจะต้องรู้วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นของเราก่อน ท้องถิ่นของเรานั้นเป็นแหล่งความรู้ที่บรรพบุรุษได้คิดค้นและสร้างสมความเจริญตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน นักเรียนจึงควรให้ความสนใจกับท้องถิ่นของตนเองนะคะ โดยการสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้รู้จักท้องถิ่นของตนเอง วิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนั้นจะมี 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่1นะคะ เราต้องทำการสำรวจท้องถิ่นของตนเอง เพื่อตั้งประเด็นหรือกำหนดหัวข้อในการศึกษาค้นคว้า โดยอาจจะตั้งคำถามสิ่งที่เราอยากรู้ เช่น ท้องถิ่นของเรามีความเป็นมาอย่างไร สถานที่สำคัญภายในท้องถิ่นของเรานั้นมีอะไรบ้าง จุดเด่นของท้องถิ่นของเราคืออะไร เรามาดูตัวอย่างหัวข้อหรือประเด็นในการศึกษาค้นคว้าความเป็นมาของท้องถิ่นกันนะคะ เช่น การศึกษาประวัติวัดเทพลีลา การศึกษาประวัติคลองแสนแสบ การศึกษาประวัติพระยาบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี การศึกษาตำนานรักขวัญเรียมทุ่งบางกะปิ การศึกษาแหล่งเรียนรู้ในเขตบางกะปิ เป็นต้นค่ะ เมื่อเราได้หัวข้อเรื่องที่เราจะศึกษาแล้วนะคะ ขั้นต่อไปขั้นที่2เราจะต้องศึกษารวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะศึกษา โดยหลักฐานนั้นอาจจะเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาตามลักษณะนั้นนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1 ก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร 2 หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น หลักฐานที่เป็นสถานที่ ได้แก่ วัดสำคัญในท้องถิ่น อนุสาวรีย์บุคคลสำคัญ สถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์สำคัญในท้องถิ่น รวมทั้งอาคารที่อยู่อาศัยที่ทำให้เห็นถึงเรื่องราวสำคัญในท้องถิ่น หรือจะเป็นหลักฐานประเภทเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ที่แสดงถึงรูปแบบการดำรงชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นในช่วงเวลาต่างๆ เช่น เครื่องมือจับสัตว์น้ำ กระต่ายขูดมะพร้าว เครื่องโม่ เครื่องบดยา เป็นต้นค่ะ หรืออาจจะเป็นหลักฐานที่เป็นเรื่องเล่าหรือตำนาน หลายท้องถิ่นก็มีเรื่องเล่า มีตำนาน ที่คนในท้องถิ่นมีการเล่าต่อๆกันมา ทั้งที่เป็นเรื่องราวของชื่อสถานที่ เรื่องราวของบุคคลในท้องถิ่น หรือแม้แต่หลักฐานที่เป็นรูปถ่าย รูปถ่ายบ้านเรือนในอดีต รูปถ่ายเหตุการณ์สำคัญในท้องถิ่น รูปถ่ายบุคคลสำคัญในช่วงเวลาต่างๆ ที่แสดงให้เห็นถึงเรื่องราวในอดีต เรามาดูหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกันบ้างนะคะ มีทั้งหลักฐานที่เป็นเอกสารสำคัญของท้องถิ่น เช่น บันทึกจำนวนประชากรในช่วงปีต่างๆ หนังสือพิมพ์ประจำท้องถิ่น หรือหนังสือที่มีผู้เรียบเรียงขึ้นภายหลัง เช่น หนังสือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่น หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรในสมัยโบราณ เช่น หลักศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุ นอกจากนี้นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ในการศึกษาตามความสำคัญนั้นก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ 1 ก็คือหลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานที่มีอยู่ในสมัยที่เกิดเหตุ เขียนโดยผู้ร่วมเหตุการณ์ในสมัยนั้นนะคะ 2 ก็คือหลักฐานชั้นรอง ก็คือหลักฐานที่เกิดขึ้นมาภายหลังจากเหตุการณ์นั้นแล้ว เช่น อนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญ หนังสือแบบเรียนของนักเรียนนะคะ จากขั้นตอนที่ 2 ที่เราศึกษารวบรวมข้อมูลจากหลักฐานต่างๆ ได้มาแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นี้เราจะต้องมาสอบถาม แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้เพื่อตรวจสอบความถูกต้องจากหลักฐานหลายๆอย่างที่เราได้รวบรวมมานะคะ ว่ามันมีความขัดแย้งกัน หรือมันมีความสอดคล้องกันหรือไม่อย่างไร เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 เราจะมาบันทึกและเรียบเรียง สรุปเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้ได้คำตอบที่เราต้องการค่ะ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ขั้นตอนของการนำเสนอ เราอุตส่าห์ศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์มามากมาย เราต้องนำเสนอเรื่องราวดีๆนี้นะคะ กับสาธารณชน โดยอาจจะทำในรูปแบบของการเขียนรายงาน การจัดนิทรรศการ หรือการออกมารายงานให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียนก็ได้ค่ะ เกมทายคำปริศนา เกมจะประกอบไปด้วยคำปริศนาดังนี้ค่ะ ครูจะเปิดคำใบ้ทีละ1คำใบ้นะคะ นักเรียนอาจจะแข่งกันตอบ ใครตอบได้ถูกก่อนเป็นฝ่ายชนะ คำปริศนาข้อที่ 1 แหล่งชุมชนเก่า เครื่องมือเครื่องใช้โบราณ เครื่องประดับโบราณ เครื่องปั้นดินเผา เจดีย์เก่า วัดเก่า นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำปริศนาคืออะไร ถูกต้องค่ะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร คำปริศนาข้อที่ 2 เป็นเอกสารสำคัญของท้องถิ่น หนังสือพิมพ์ แผนผัง แผนที่ บันทึกจำนวนประชากร ศิลาจารึก หนังสือประวัติคลองแสนแสบ คำปริศนาข้อนี้ก็คือ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ คำปริศนาข้อที่ 3 ศิลาจารึก จารึกใบลาน เครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสีแดง จดหมายเหตุ โครงกระดูกไดโนเสาร์ ลูกปัดโบราณบ้านเชียง ใช่แล้วค่ะ เหล่านี้ก็คือ หลักฐานชั้นต้น คำปริศนาข้อสุดท้าย หนังสือแบบเรียน เมืองจำลอง สารคดีประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์พระนเรศวร หนังสือชีวประวัติอาจารย์เสถียรโพธินันทะ ไดโนเสาร์จำลอง ใช่แล้วค่ะ เหล่านี้ก็คือหลักฐานชั้นรอง เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น ข้อนี้ตอบงองูค่ะ สรุปข้อมูลโดยการแสดงความคิดเห็นไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น ข้อ 2 ข้อใดคือขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ก็คือเราต้องตั้งประเด็นในการสืบค้นก่อนนะคะ หรือเรียกอย่างว่าการกำหนดหัวข้อในการศึกษาค้นคว้านั่นเองค่ะ ข้อ 3 ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร โบราณสถานหรือโบราณวัตถุไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ข้อ 4 หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น ข้อนี้ตอบจารึกนะคะ เพราะว่าเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนข้ออื่นเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อใดเป็นขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์ก็คือการนำเสนอข้อมูล การนำเสนอข้อมูลอาจจะนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของการทำรายงาน การจัดนิทรรศการ หรือการออกมานำเสนอพูดหน้าชั้นเรียนก็ได้ค่ะ